บันทึกเลย
อ่า นี่คือครอบครัวสุขสันต์
หนาว โนดโนด
มี คุณพ่อคุณแม่และอีกคนหนึ่งคือน้องเกม
ข้าว
เป็นเป็นพระเอกมิวสิก เป็นผู้ชายที่หล่อมากพระเอกมิวสิก นั่งอยู่บนโขดหินนะ <laughs> บรรยากาศดีมาก
ครับพี่น้อง
นี่คือคุณพ่อกับคุณแม่ มาฮันนีมูน <laughs> ฮันนีมูนน้ำตกกัน อันนี้คือ พระเอกมิวสิกอยากอายกล่องแน่เพิ่นว่า <laughs> อุ้ยน้ำตกสวยมากเลยค่ะ อ่ะบอกเลยบอกเลย <laughs> มาเลยค่ะ
มันพัง ฝนตกหนักมากมาเปียกเลยครับพี่น้อง
ฝนตกหนักมากล่มพังเลย
มากมากโอ้ยฝนตกไม่
แร่ present น้ำตกหน่อยค่ะคุณพ่อ
น้ำตกทุ่งนาเมืองนี่นะครับเป็นน้ำตกที่เกิดไหลมาจากต้นโน้นเลยไม่ไม่รู้ชื่อ <laughs> โอ้ผมไม่ใช่คนแถวนี้
<laughs> แล้วมันจะไปไหนคะ
แต่
มันจะไปไหน
ก็ไหลลงแม่น้ำโขงครับฟากโน้นครับไหลลงแม่น้ำโขง
ไหนไหนโอ้แม่น้ำโขง
ไหลลงโขงครับประเทศเพื่อนบ้านเราสปปลาว
อ๋อ
ถ้าเดือนกรกฎาคมสิงหาฝนตกหนักก็จะเป็นสภาพเห็นนะครับเชิญ
โอเค
เอ่อข้าวโน้นก็มีร้านอาหารมีที่พักมีโฮมสเตย์โฮมสตอย
<laughs>
เชิญครับพี่น้องชาวยูทูบที่รักทุกคนเลยเชิญเลยครับ
อ่า
มาเที่ยวน้ำตกทุ่งนาเมืองใหญ่ บ้านทุ่งนาเมืองอำเภอ โขงเจียมอุบลราชธานีครับขอบคุณครับ
แล้วแล้วเดี๋ยวพึ่งค่ะ แล้วเอ่อทริปหน้านี้ต่อไปนี้เราจะไปที่ไหนต่อคะ
เอ่อต่อไปก็จะเป็นน้ำตกแสงจันทร์นะครับหรือที่ชาวทั่วไปเรียกว่าน้ำตกลงรู
น้ำตกลุมลู
อันนี้ ไม่รู้มาจากไหน
<laughs>
แต่มาด้วยกัน
อ่า โอเคงั้นรอติดตามชมตอนต่อไป
ครับขอบคุณครับ
อ่าไอ้ จังไดล่ะพี่จังไดล่ะครับพ่อ <laughs> พี่จังไดล่ะพ่อ บันทึกพ่อเป็นเอาไปมาว่าท่านเดี๋ยวบันทึกซะล่ะ